สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 0813570422
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
สว.นันทนา นำทนายแถลงยื่นปปช.สอบคกก.จริยธรรมวุฒิสภา ณ ห้องแถลงข่าวชั้น 1 อาคารรัฐสภา นางสาวนันทนา นันทวโรภาส สมาชิกวุฒิสภา พร้อมด้วย นายอนันต์ชัย ไชยเดช ทนายความ แถลงข่าวเตรียมยื่นหนังสือร้องเรียน ต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.เพื่อขอให้ไต่สวนและชี้มูลคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภา รวม 18 คน ว่ามีการกระทำที่อาจจะเข้าข่าย ฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 157 และอาจจะเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ กรณีสอบสวนจริยธรรมนางสาวนันทนา โดยไม่ชอบด้วยข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมของสมาชิกวุฒิสภา และกรรมาธิการ พ.ศ. 2563 และระเบียบว่าด้วยการยื่นเรื่องร้องเรียน การรับเรื่องร้องเรียน การนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณา และวิธีพิจารณาของคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภา พ.ศ. 2563
การร้องคัดค้านของดิฉันจึงไม่เป็นผล คณะกรรมการจริยธรรมก็ดำเนินการในการที่จะพิจารณาคดีของดิฉันต่อไป ทั้งๆที่เสียงข้างมากคือ 15 คนเป็นคู่ขัดแย้งกับดิฉันโดยตรง ถือว่ากระบวนการอันนี้ดำเนินการมาโดยมิชอบ เพราะผู้ตัดสิน พิจารณาคดีของดิฉันเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงของดิฉัน แม้ร้องคัดค้านก็ไม่ดำเนินการในการที่จะรับฟัง ยังคงดึงดันที่จะพิจารณาต่อไป นอกเหนือจากการที่ไม่รับคำร้องคัดค้านคณะกรรมการแล้ว คณะกรรมการชุดนี้ยัง กลั่นแกล้งกีดกันมิให้ดิฉันสามารถที่จะเข้าไป ดำเนินการในการที่จะให้ปากคำต่อคณะกรรมการได้
มาตั้งนาน ตกลงวันที่5เนี่ย ก็ไม่ได้เข้าอาจารย์จะเข้าไปก็ยังประชุมกันเลยว่าจะให้การหรือไม่ให้การผมก็เลยงง โอ้ นี่หรือวุฒิสภา ผมว่ายุบน่าจะยุบนะ เอาสภาผู้แทนราษฎรก็พอแล้ว เปลืองภาษีประชาชน นะครับ แล้ว ผมก็เลยบอกกับพระอาจารย์นันทนาเนี่ย ผมจะอยู่ข้างกายท่านเลยเนี่ย ได้รับเลยครับ เป็นผู้ติดตามทั้ง3คนเลย ต่อไปนี้เนี่ย ใครรังแกท่าน เรา ปะทะด้วยข้อกฎหมาย เราไม่ใช่นักเลงนะเราเป็นนักกฎหมาย เราไม่ใช่อันธพาลนะครับ เราเป็นทนายความ ทั้ง3คนเลย เราไม่กลัวหรอก ไม่ว่าจะสนามรบไหน ไม่ว่าจะเป็นสนามรบปปช.ศาลฎีกาแผนกผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เราก็พร้อม เพราะเราสู้มาเยอะ ผมเป็นทนายมา40 ปี ไม่เคยกลัวเลยครับ นักการเมืองไม่เคยกลัวแล้วไม่สนใจด้วย ไม่แคร์ด้วย ไม่ใช่ว่าหยิ่งนะ แต่ผมไม่ชอบเล่นการเมืองเพราะผมรู้ว่าการเมืองคืออะไร แต่เราเห็นคน
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ 086 381 2601 ครูจ๋า 080 611 7055
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ